โอ้คราวนี้ถามก่อนเลยดีกว่าฮะใครคิดถึง3จุกกระดุกกระดิกน้องมะลิพาขวัญบ้างครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าวันนี้เรามีข่าวมาอัปเดตกันครับ เพิ่งจะกลับจากการถ่ายแบบที่หลวงพระบางครับ วันนี้คุณแม่คนเก่งโบแวนด้าก็เลยจูงลูกสาวน้องมะลิพาขวัญมาออกงานอีเวนต์พร้อมเผยถึงภาพในอินสตาแกรมของเธอที่ลงเป็นภาพวันแต่งงานของเธอกับสามีผู้ล่วงลับปอทฤษฎี โดยในวันที่ 11 พฤษภาคมเป็นวันครบรอบ 3 ปีที่ทั้งคู่แต่งงานกันครับ ซึ่งเธอก็เล่าด้วยน้ำตาคลอว่า วันนั้นถือเป็นวันดีๆ อีกหนึ่งวัน และภาพเหล่านั้นก็ไม่เคยมีใครเห็นนอกจากคนในครอบครัวและคนสนิท ซึ่งวันที่เธอโพสต์ภาพนั้นเป็นวันที่เธอกำลังทำงานอยู่ที่หลวงพระบางครับ จึงมีโอกาสทำบุญตักบาตรให้กับสามีผู้ล่วงลับด้วย
มันเป็นภาพที่มันเป็นวันแห่งความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโบพี่ปอคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วรูปวันที่ถ่ายเนี่ยก็ยังคุยเล่นกับพี่ปอเลยว่า อยากจะให้คนอื่นเห็นจังเลย <laughs> แบบอยากให้เขารู้สึกมีความสุขไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โบเองก็เป็นคนขอพี่ปอไว้ว่าเราเก็บกันไว้ดูเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะเมื่อวันหนึ่ง เขาไม่อยู่ แล้วเขาก็ไม่ได้มาร่วม รู้สึกกับเราในวันนี้แต่ในใจโบก็มีความรู้สึกว่า เขารับรู้อะว่าวันนี้มันเป็นวันสำคัญ แล้วก็ วันที่อยู่หลวงพระบางเนี่ย ก็ได้ตักบาตรข้าวเหนียวพอดี ก็เลยมีความรู้สึกพี่ปอคงอยากให้มันเป็นวันนี้มั้งแล้วก็ที่หลวงพระบางเนี่ยเป็นที่ที่พี่ปออยากให้โบกับมะลิไปมากเพราะเขาเคยไปถ่ายละครที่นู่นแล้วเขากลับมาเขาก็จะเล่าเล่าเล่าหมดเลยอะค่ะว่าโอ๊ยมันสวยมากอยากให้แม่กับลูกไปเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
เป็นกำลังใจให้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ครับ เดือนสิงหาเป็นต้นไปเราอาจจะได้เห็นหน้าน้องมะลิน้อยลงมาหน่อยนะครับ เพราะว่าเธอกำลังจะไปโรงเรียนแล้วครับเป็นกำลังใจให้เจ้าตัวน้อยกระดุกกระดิกของเราด้วยนะจ๊ะ